ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอ ยิ่ง นัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ้า รักฉันบ้างไหมเอ่ย รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวดาย ฉันรักเธอ เท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ้ารักฉันบ้าง ไหมเอ่ย รักฉัน สักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อเพ้ออยู่เดียวดาย ฉันรักเธอ เท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน ตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ